เอ้ยโยสวัสดีครับนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะหมางงเล่นไปเรื่อยกับ EP ที่ 15 นะครับ ของเกม Dynasty Hero นะ เราจะอยู่กันที่1 Sever 1041 นะครับผม มาดูกันนะครับถ้า รู้สึกจะมีกิจกรรมเข้ามานะ ไม่ใช่แค่ 3 กิจกรรมนะ ประมาณ 4 กิจกรรมเลยนะ ผมลงผิดไปนะไม่เป็นไรนะครับผม เราก็ มาดูที่กิจกรรมแรกของเรานะครับผม ผิดสคริปต์นะครับ <laughs> อันนี้ขออวดหน่อยนะขอขิงหน่อยนะเพิ่งจะทำเมื่อเช้านี้เองนะครับตำราโลกซุนวูนะครับผม อันนี้สมบัติเป็นสีแดงไปแล้วเนาะมาดูค่า status นะครับผมตัวนี้นะ ผมบอกได้เลยว่า status มันแบบ เพิ่มเยอะจริงๆนะเดี๋ยวเพื่อนๆดูนะนี่เห็นไหมจาก 9,000 เพิ่มมาเป็น 1,400 นะแถมบวก status พิเศษคือ ฮิต 20% และ up level เพิ่มได้อีกสูงสุดถึงบวก 20 เลยเนาะแล้วก็สกัดเพิ่มอีกบวก 5 เลเวลนะ นะครับผม ต่อไปนะครับผม เราก็จะมาดูที่ตัวกิจกรรมของเรากันนะครับ อย่างเช่นกิจกรรมที่ทุกคนรอคอยเลยนะประจำเดือนเลยนะก็คือตัวนี้นะครับปกติมันจะมาทุกเดือนนะ แต่บางเดือนก็มีเวอร์ๆบ้างนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าแอดมินทำงานไม่ทันหรือยังไงกันเนาะ นะอันนี้ผมก็ติดอยู่ที่ด่าน 18 นะไปยากมากนะครับผม ผมก็เล่นสุ่มทองไปแบบว่าโอ้โหมหาศาลเลยเนาะ แต่บอกเลยนะว่ากิจกรรมนี้ควรเล่นเลยอย่างยิ่งนะครับผมเพราะว่า มันมีถุงแพร limited นะ เป็นถุง support นะ น่าจะทั้ง3ถุงเลยด้วยซ้ำนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยมาดูรายละเอียดกันนะอันนี้ลองเล่นให้ดูก่อนนะข้ามไปก่อนเลยตึ้มประมาณนี้นะ อันนี้คือผมติดนะทีมนี้นะ นี่นะครับผมก็วิธีการได้เนาะ เราต้องใช้หยกกดนะถ้าสีแดงคือได้แน่นอนนะหยก แต่ว่าเราจะไม่ใช้หยกกดกัน นะครับนี่อันนี้นะก็คือของที่เราต้องแลกนะที่อยากแลกนะก็สามารถ แลกได้นะแต่ เราก็ต้องดูดีๆนะเพื่อนๆว่าเราจะแลกอันไหนนะครับ นี่ถุงทองปกติทั่วไปนะครับใช้270ป้ายเนาะ ตอนนี้ผมมี188ไม่พออยู่แล้วนะครับ แล้วเรามาดูนะถุงหยกที่ผมบอกว่า ถุงหยกน่าจะ limited เลยนะ มันจะเป็น นี่3ตัวนี้เนาะเดี๋ยวเรามาดูก่อนนะนี่ ก่อนลงมือครั้งแรกในแต่ละรอบนะจะเพิ่มโล่ดูดซับ damage ทางอ้อม1ชิ้นและ จะมีค่าเท่ากับ 100% ของค่า HP สูงสุดของตนเองมีผลต่อเนื่อง จนกว่าจะสิ้นสุดการต่อสู้นะอันนี้ถือว่าดีนะกัน damage ทางอ้อมนะ โดนก็โดนน้อยลงนะครับผมส่วนตัวนี้ก็เป็นผล debuff อสูรนะ จะลด damage 24% damage ทางอ้อม 12% เนาะ และก็อีกถุงหนึ่งนะครับผม <coughs> ขออภัยด้วยนะครับผม เรามาดูดาวก่อนดีกว่านะดาวอันนี้ดีนะ กระตุ้นบล็อกจะมีโอกาส 20% รับเอฟเฟกต์ควบคุมด้วยนะครับผมจากขุนพล จะเพิ่มเกราะป้องกัน 50% ของ Max HP ของทุกคนนะอ๋ออันนี้เพิ่มทุกคนเหรอ โอ้ถือว่าดีนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูเนาะอันที่เหลือก็ปกติเนาะ มานะครับกิจถัดไปอันนี้เนาะผมก็กดไปเลยนะเพราะว่า ยังไงเราก็ ไม่น่าจะ ได้อันดับต้นๆอยู่แล้วเนาะ กดไปเลยนะครับ ในอันดับก็จะได้กระจกมานะรวมเป็น 1,000 เศษเนาะเราก็จะได้ใบแปลงร่างตัวทองมา1ชิ้นนะครับผม ส่วนอันนี้ก็เป็นกิจจิ๊กซอว์นะ เพียงแค่เราทำภารกิจรายวันให้ครบนะภายใน3วันนะเราจะได้ ตัวเศษจิ๊กซอว์นะเอามาต่อเป็นภาพนะครับผม เดี๋ยวอันนี้นะมันขาดอยู่อีก นะ เดี๋ยวดูก่อนนะขาดอันไหนเนาะเดี๋ยวผมแป๊บหนึ่งนะครับ อ๋อรับสมัคร20เนาะขาดอีก2นะเดี๋ยวเราก็ใช้600ทองนะไป รับสมัครมานะครับผม เราก็ไปที่อัญเชิญเลยเนาะ เอาไปไหนโอ้ยกดผิดแล้วโอเคครับผมมา นี่นะครับแล้วก็ไปกดไปเลยนะครับ2ครั้งนะครับก็จะใช้ประมาณ600หยกเนาะ เอ้ยผมไม่ใช่หยกสิทุยไม่ใช่มันตำลึงใช้600ตำลึงนะครับผม <laughs> จะใช้หยกกดซะแล้วนะหยกก็ยิ่งมีมหาศาลอยู่ด้วยนะครับของผม มีตั้ง17หยกเนี่ย <laughs> นะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ถามนะว่าแล้วคลิปนี้ ไอทีมฮิวเนี้ย จะเล่นอีกนานไหมผมบอกได้เลยมาตอนนี้ผมดำเนิน เล่นคอนเทนต์เนี้ยมา 30% แล้วนะเพื่อนๆ ตอนนี้คือมือมาถึง 30% แล้ว นะครับผมก็อีกยาวนะอีกยาวไกลนะครับเพราะว่า1เรายังไม่ได้หินศาสตราทองแสงดาวด้วยนะครับ กดเดี๋ยวใส่นี้ก่อนนะ เอาทำไมไม่ได้โธ่เริ่มหัวร้อนแล้ว ได้ดิ นั่นแล้ว นี่อีกอันนึงนะครับใส่ไปเลยนี่เอาเฮ้ยมันก็ตรงนะ เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้น เอ้า สงสัยจะได้ตอนเย็นนะครับผม <laughs> ได้แล้วนะครับมากดเลยนี่เห็นไหมเราได้หลีจี้มาอีก2ชิ้นเลยนะหลีจี้โจอี้นะหีบแดงเราเลือกได้นะครับผม อันสุดท้ายเนาะ จะได้ไอ้หยกเซียน5ธาตุนะเพื่อนๆ อันนี้นะเราก็เล่นให้ครบนะเพื่อนๆเราก็จะได้ของดีมากเลยนะสำหรับกิจนี้นะครับผม มา ต่อไปนะครับ อันนี้ก็เป็นกิจขุดทองนะสำหรับเพื่อนๆสายขุดนะครับผม แต่ว่ารู้สึกว่ามันน่าจะยังไม่ถึงเวลาหรือเปล่านะ เดี๋ยวเรามารับทรัพยากรที่เราปกป้องไว้นะ เราจะได้กลับเกือบทุกชิ้นนะ ยกเว้นชิ้นที่โดนปล้นไปนะครับผม ยังไม่ถึงเวลาเนาะโอเค ออกมาก่อนนะครับ ฤดูการแข่งขันก็ยังไม่เปิดนะ อันนี้จะเป็นตีเมืองข้ามเซิร์ฟนะ กับยึดดินแดนข้ามเซิร์ฟนะ ใกล้เข้ามาแล้วนะเพื่อนๆผมยังไม่ได้ทำทีมตีบ้านเลยนะ <laughs> โอ้ แต่ว่าเราก็มีเชื่อมตัวละครไว้อยู่นะเพื่อนๆผมมีเชื่อมตัวละครไว้อยู่นะ อาจจะเปลี่ยนแปลงนิดนึงนะ อาจจะเปลี่ยนจากเชื่อมไอ้ฮองตงไปเป็นกำเหลงนะเอาไว้ตีบ้านโดยเฉพาะนะ ส่วนนี้เราก็มา อัพดาวกันหน่อยนะครับ แล้วก็อัพไปเลยนะครับผมตัวนี้นะ แล้ว ช่วงนี้รู้สึกว่าผมกำลังตังหงิดตังหงิดใจอยู่ในเรื่องนึงคือเรื่องของสมุดภาพขุนพลเนาะไอตอนที่มันอัพตอนต้นกับตอนปลายอันไหนดีกว่ากันผมก็ยังสงสัยอยู่เหมือนกันนะ พอมาดูค่า stat แต่ละอันแล้วนะ รู้สึกว่า อัพตอนปลายเนี่ย มันน่าจะเพิ่ม status ได้เยอะกว่านะ อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามัน จริงเท็จยังไงนะเดี๋ยวเราค่อย หา EP พิเศษมาดูกันนะครับผมมาดูตัว เด็กเซิร์ฟ อื่นนะที่ผม ลองทำ test เอาไว้นะครับ ผมมี test เอาไว้อยู่นะว่า ประสิทธิผลและประสิทธิภาพมันจะดีไหมถ้าเรานะครับเขาเรียกว่าอะไรนะ อัพสมุดภาพเนาะทีหลังอ่ะ มันจะเพิ่มเยอะกว่าหรือเปล่าแต่ผมเคยลองอยู่เซิร์ฟนึงนะก็คือว่าตอนเลเวล6อ่ะ อย่างเช่น damage 30% นะ ยกตัวอย่างมาก็เอาเป็นไอ้เต้าแล้วกันนะไอ้เต้าก็ไอ้เขาทูเนาะ บวก damage 30% ตอนต้นนะมันบวก900กว่าเนาะ เป็น damage ของทั้งหมดเนาะแต่พอมาอัพตอนเลเวล50อ่ะ มันขึ้นมาเป็น 7,600 เลยนะ damage มันอ่ะ อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามัน จะ stack level ไหมแต่ว่าเท่าที่ดูแล้วคือมันอัพครั้งเดียวก็คือ status ครั้งเดียวเลยนะครับผมก็ตามเลเวลนั้นเลยนะครับมันจะไม่ stack เพิ่มเนาะมันจะเหมือนกับ เราอัพเลเวลเพื่อนๆสังเกตไหมอัพปุ๊บมันจะมีบวก defense บวกโจมตีบวกเลือดอะไรพวกนี้นะครับผมนั่นคือ stack ขึ้นไปเนาะแต่ละเลเวล นะครับแต่ว่าไอ้สมุดภาพขุนพลเนี่ยคือมันอัพได้แค่ครั้งเดียวนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองกันนะเดี๋ยวเราค่อยมาลองกันนะครับอันนี้ผมสงสัยเลยนะ นะครับผมอันนี้ก็ลองมาตีดูนะ แต่รู้สึกว่า จะตีไม่ได้นะ <laughs> โอ้ยนอ มา เห็นไหมเขากดกันนะเขา แตกกันนะมาดูตัดมาที่เรานะเกลือนะครับผม <laughs> แต่ไม่รู้ว่าเขากดเนี่ยเขาได้มันเป็นชิ้นเลยหรือเปล่าหรือว่าเขาเอา 1,000 มารวมกันเนาะ เพราะมันก็ไม่ได้มีบอกแยกอะไรเนาะอันนี้เห็นไหมเราก็ กดมา2อันนะครับให้มันเท่ากันเนาะจะได้อัพทีเดียวพร้อมกันนะครับเหลือเศษแล้วเราค่อยหาหีบ มากดแล้วก็ อันไหนได้น้อยกว่าเราก็ใส่อันนั้นไปนะครับให้มันเท่าๆกันนะครับพอเวลาอัพเราจะได้ไม่ต้องไปหาเนาะจะได้มีทีเดียวเลยนะครับ นี่เห็นไหมเศษกระจกที่ผมมี915แล้ว เดี๋ยว ผมว่าจะไป เนาะหยกโอ้หยกมีมหาศาลเลย31แน่ใช้ยังไงวะเนี่ย กดกินไหนดีไม่เป็นไรนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองทีมกันนะครับก็เป็นตามธรรมเนียมเนาะคลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะแค่มาแนะนำกิจกรรมเนาะที่ควร เล่นนะเพื่อนๆรู้สึกว่าเดี๋ยวเราจะลองกับใครดี เอาท่านเทพเจ้าแล้วกันนะขออนุญาตท่านเทพเจ้านะครับผม ไปดูกันเลยนะครับผม เรามาดูนะว่า ทีมเราเนี่ยมันจะยื้อได้ถึง10 เทิร์นไหมนะครับผม คลิปนี้อาจจะมายาวช่วงท้ายเนาะเพราะว่า เราจะดูนะว่าไอ้ที่เราอัพตัวมาสร้างตัวมาเนี่ย มันพอที่จะ ยื้อได้ไหมนะครับผมแต่แตกแล้วนะครับเรียบร้อยแตกไป3นะครับ และสำหรับเพื่อนๆนะครับก็ ที่ อยากทราบว่าไอ หินฮิวน่ะ มันออกยากไหม ผมบอกได้ตามตรงเลยนะโคตรยากนะครับผมแต่ว่าในกิลผมมีคนได้แล้วนะท่านมูลได้มาแล้วนะ หินกัวรอนะแต่เขาไม่ได้เล่นตัวกัวรอนะผมก็ บอก ท่านมูลอยู่นะบอกส่ง EMS มาให้ผมหน่อยนะ <laughs> โอ้ถ้ามันทำได้ก็ดีมากเลยนะระบบนี้นะเหมือน โอนของให้เพื่อนเนาะแล้วก็ แบบว่าอะไรที่เราไม่ได้ใช้อ่ะก็โอนไปให้เพื่อนที่ต้องใช้เนาะมีอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยผมว่าดีนะระบบนี้นะ แต่ว่า มันก็ มีข้อดีข้อเสียเนาะ แต่ผมว่ามีข้อดีมากกว่านะ <laughs> จะได้ปั๊มตัวไก่นะเอาได้ของดีเอาโยนให้ตัวหลัก <laughs> แผนชั่วเริ่มมานะครับผมอันนี้เข้าสู่เทิร์นที่2นะ นี่นะครับก็ฮิวไปแล้วครับ เราฮิวอัดหน้าไปเลยนะครับผม ท่านเทพเจ้าก็ เราตีเขาไม่เข้าอยู่แล้วนะครับเพราะเราไม่มี damage เนาะ เผลอโดนสวนนี่ตุยเย่ยกตี้นะ <laughs> นะครับผมดีนะที่ถงหยวนอ่ะ ข้อดีนะคือมันยื้อเกมได้และ damage มันค่อนข้างรุนแรงนะแต่ว่าถ้าเทียบกับตัวสุยจิ้งแล้วอ่ะผมน่าจะแตกยกตี้ตั้งแต่ turn แรกเลยนะถ้าโดนสุยจิ้ง หรือไม่ก็จื่อสร้างนะ นะครับเขา combo เป็นชุดเลยนะใส่ยับเลยนะครับผม จะไหวไหมเนี่ย ดูซิจะถึง10 turn ไหม ตอนนี้เข้าสู่ turn ที่4นะครับผม ของโจโฉผมนะก็รู้สึกว่าจะมีหินดิบสาตาสีแดงนะ ผมไม่แน่ใจว่า หลวงหรืออะไรนะเพราะว่า เมื่อทุกครั้งนะฝ่ายเราออก skill มันจะเพิ่มโทสะให้3แต้มนะครับผม คือเพิ่ม pure ๆเลย3แต้มนะ แล้วถ้าบวกว่าโจโฉ ออก skill แล้วไม่ใช้โทสะเนี่ยมันจะบวกให้ทั้งทีมอีก2แต้มนะ ก็คือ ง่ายๆเลยโจโฉออกมาชุดหนึ่ง บวกทั้งทีมอยู่แล้วด้วย skill ส่วนตัวนะตอน ติดตัวมาเลยนะ ก็เพิ่มโทสะ1นะครับผมแล้วก็บวกด้วยหินแดงเนี่ยอีก2โทสะเป็น3โทสะนะ แล้วถ้า โจโฉ skill โดยไม่ใช้โทสะนะมันจะบวกไปอีก1เป็น4โทสะเลยนะต่อตัวนะที่ให้กับทั้งทีมนะ ถือว่าเป็นตัว support ที่ดีตัวหนึ่งนะในเรื่องโทสะนะเพื่อนๆนะ นะครับผมก็ถึง turn ที่6แล้วนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ ยังไม่ได้กดถูกใจกดไลค์นะก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะฝากกดไลค์กดถูกใจกด Subscribe และกดกระดิ่งการแจ้งเตือนนะเพื่อนๆเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับจากผมหมางงเล่นไปเรื่อยนะ และสุดท้ายนี้นะผมก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วก็ ผมจะทิ้งคลิปนี้ไว้นะจนจบนะแล้วพบกันใหม่ ใน EP ถัดไปนะครับว่าจะมีความ ปั่นความฮาอะไรประมาณขนาดไหนนะครับผม <laughs> เพราะรู้สึกตอนนี้กิจเริ่มมาเรื่อยๆนะ และก็ ผมขอตัวไปทำงานก่อนเด้อสวัสดีครับ